การย้ายการดีดการยกอาคารให้สูงขึ้นทุกวันนี้สามารถทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นอาคารแบบเหล็กคอนกรีตหรือแบบไม้นะแต่ก็ต้องใช้ช่างและทีมงานที่มีประสบการณ์และเครื่องมือเฉพาะด้านสำหรับการย้ายการดีดในประเทศไทยเคยมีการย้ายตึกสูงที่สุดคือ4ชั้นครึ่งนะระยะการย้ายคือ17 เมตรนะเราอาจจะเคยเห็นการย้ายทางหลังและดีดทางหลังลองมาดูการดีดอาคารแบบยกเฉพาะหลังคาขึ้นกันบ้างนะฮะนี่ใช้แม่แรงดีดขึ้นไปแล้วก็ก่ออิฐบล็อกเสริมเพิ่มความสูงเพื่อให้หลังคาหรือว่าฝ้าเพดานสูงขึ้นตามต้องการนะการดีดการย้ายการยกส่วนมากก็จะเป็นอาคารเก่าที่ใช้มานานหลายสิบปีนะปัญหาคลาสสิกเลยนะเพื่อนบ้านถมดินสูงแล้วน้ำไหลเข้าบ้านเราเราก็ต้องถมให้สูงกว่านะพอเราถมสูงกว่าเพื่อนมันก็ต้องถมใหม่ให้สูงกว่าเราอีกนะการดีดบ้านย้ายบ้านหรืออาคารบ้านเรือนเราพบเห็นกันทั่วไปได้นะแต่นี่คือแปลกที่สุดที่เคยเห็นมาเลยย้ายกำแพงนะอันตรายมากฮะการย้ายแบบนี้ถ้าไม่มีอุปกรณ์ค้ำยันที่ดีนี่สามารถล้มทับได้เลยนะแน่นอนนะการทำแบบนี้อาจจะประหยัดต้นทุนได้มากกว่าการสร้างใหม่แต่ก็อันตรายฮะต้องใช้ช่างที่ชำนาญและเครื่องมือเครื่องไม้เฉพาะด้านมาทำด้านนี้โดยตรงนะนี่กำแพงที่ล้มแล้วก็สามารถดึงกลับมาได้ประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะงานแบบนี้